นี่เห็นลีลาไม่ธรรมดาจริงๆนะคนนี้ถือว่าครบเครื่องมากๆนะครับสำหรับ Confuse นะครับเล่า background นิดนึงนะครับ Confuse หรือว่าที่มาของเขาไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาเคยไปประกวดนะครับ รายการเรียกว่าระดับโลกนะครับ ไปอยู่ที่เกาหลีมา
ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินเราก็เลยไปแข่งแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆครับได้เป็นตัวแทนประเทศไทยครับไปแข่งที่เกาหลีครับ
ครับ คือเป็นแชมป์จากประเทศไทย
เพื่อสิ่งหลายๆอย่างจากที่เกาหลีแล้วก็มันก็ยิ่งปลุกไฟปลุก passion ตัวเองหลังจากนั้นกลับมาก็มาแข่งรายการต่อ
ครับ
แล้วก็ได้มาเจอกับพี่ป๊อก
เขาร้องดี
ครับ
เขาแรปดี แล้วเขาทำ
อ่า
beatbox ได้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่มีสี่อย่างเนี่ยอยู่ในคนคนเดียวเนี่ยมันไม่ธรรมดา ผมก็รู้สึกว่าน้องก็คือแบบสุดยอดครับ
โอ้โห ก็คือครบแล้วนะฮะครบเลยนะฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆ
ก็หลังจากนั้นพอพอมาอยู่กับพี่ป๊อกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนแรกก็มีความกังวลนิดหน่อยว่าแบบเอ้ยเราไม่ได้แรปจ๋าเราไม่ได้เป็นฮิปฮอปขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราจะอยู่ได้ไหมแต่จริงๆแล้วพอมาอยู่ด้วยกันแล้วพี่ป๊อกอย่างที่พี่จีนบอกเลยเปิดกว้างฟิวอยากทำอะไรฟิวทำฟิวอยากเป็นแบบไหนฟิวเป็นแล้วก็มันก็ทำให้เกิด
ครับ อืม ครับ
MINDSETMOP ที่เป็นพวกเราที่แตกต่างกันแบบนี้แล้วก็ อยากให้ทุกคนติดตาม
เบื้องหลังด้วยนะครับ ได้ยินมาว่ามีหลายๆผลงานนะครับซึ่งเป็นซีรีส์ติดชาร์ตนะครับและเป็นซีรีส์ดังที่อยู่ทั้งประเทศไทยและก็โกอินเตอร์ด้วย
เพลงซีรีส์ซึ่งเพื่อนๆก็แบบอยากให้เราไปลองอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มันก็กลายเป็นสิ่งที่เราแบบชอบด้วยแล้วก็เราได้ทำเพลงหลากหลายแนวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ยิ่งอย่างที่บอกว่า
ครับ
หยุดทำไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะฮะถ้า เอ่อท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้เหมือนกันครับ
นี่แหละครับนี่คือ one stop service จริงๆนะครับของ MINDSETMOP นะครับคือมีทั้งความหลากหลายนะครับแล้วก็มีทั้งความลงตัวแล้วก็มีหลายสไตล์ให้คุณเลือกนะครับและเขาก็ produce ออกมานะครับเป็นผลงานที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้หรือว่าถ้าใครอยากจะมีผลงานใหม่ๆนะครับก็สามารถครับวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่ามีศิลปินใหม่นะครับในค่ายอีกสองคนนะครับซึ่งแน่นอนนั่งอยู่ข้างๆผมนะครับมาโค มอเรอร์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งสาวมากความสามารถนะครับสาวคนแรกในค่ายครับ
โอ้โหพูดซะยิ่งใหญ่เลยนะคะ <laughs> คือจริงๆต้องต้องเท้าความไปก่อนค่ะว่าตั้งแต่ก่อนที่เราจะได้มาทำเพลงเลยเนี่ยตั้งแต่สมัยที่เริ่ม
ครับ
cover เพลงใน YouTube ค่ะไปลองใช้ชีวิตได้ลองมีโอกาสเข้ามาแล้วก็ได้ได้คว้ามันไว้อะค่ะแล้วก็คิดว่าณตอนนี้เนี่ยพร้อมแล้วแล้วรู้สึกว่าใจค่ะเรารู้ว่าเขาต้องการให้เราได้ดีจริงๆแล้วอย่างที่พี่จีนพูดว่าพี่ป๊อกเนี่ยไม่เคยห้ามอะไรเลยเราอยากจะเป็นแบบไหนเราอยากจะทำยังไงเรามีอิสระหมดค่ะและน่ารู้สึกสบายใจมากๆที่แตกต่างกันหมดเลยก็การที่เราได้มาอยู่ตรงนี้มันก็เป็นการเปิดโลกเหมือนกันเพราะว่าเราก็ได้เรียนรู้จากคนอื่นๆด้วยค่ะแล้วก็
ครับ ครับ ข่าวว่าจีบตัวยากมาก
เอ่อคือ
จริงไหมครับ ก็คือจริงๆจริงๆ
โอ้โห ขอเสื้อให้เลยพี่ ยากจริงๆนะยากจริงๆคนนี้คนนี้ยากมาก
ครับ ยากมากนะ confirm ว่ายากมากนะครับเป็นยังไงความท้าทาย
ครับ อยู่แล้วใช่เราก็เหมือนต่างคนก็ต่างมีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ในเอ่อถ้าเรามีโอกาสได้ทำเพลงกันในอนาคตก็น่าจะสนุกอะไรเงี้ยครับน่าอยากจะให้ทุกคนรอติดตามกันครับ
ซึ่งแน่นอนว่าสไตล์การแรปของเราเนี่ยปกติก็คือเราจะได้ยินมาโคก็คือแรปเป็น
ผมก็จะมีเพลงไทยเอ่อต่อไปคือเป็นเพลงไทยล้วนนะครับเป็นเพลงไทยเอ่อลงใน Mindset Mob เนี่ยครับ
คุณจะแรปเป็นไทยแล้วเหรอฮะ
ครับผม
โอ้โห พูดถึงข้อท้าทายความยากความง่ายนิดนึงบางคนอาจจะแบบเอ๊ะมันยากหรือมันง่ายยังไงแชร์นิดนึงได้ไหม
มันก็ไม่ง่ายครับพี่ก็
แกแกแต่แกมาตรงเวลาเป๊ะเลยนะแกก็มารับปุ๊บแล้วขับไปใช้เวลานานมากเพื่อที่ไปสตูดิโอไปทำเพลงแล้วก็บอกว่าเนี้ยพี่ขอสองเพลงได้ไหมผมบอกสองเพลงคือสองเพลงวันนี้ผมเลยบอกแกบอกทำเถอะพี่แกก็บอกเออแกคิดดูก่อนแกรู้สึกว่าแกเขินเขินแกเขินเขินแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีมาจากไหนก็ไม่รู้แกก็ส่งมาป๊อกพี่เปลี่ยน respect มาพี่เพราะว่าการที่จะออกมาตรงนั้นได้มันไม่ง่าย ตบมือครับ
ผมก่อน
ขอบคุณครับ
ตบมือเป็นกำลังใจกับมาโคนะครับแล้วก็เตรียมฟังผลงานนะครับแรปไทยจากมาโคมาเรอร์นะครับซึ่งแน่นอนว่าโปรเจกต์ใหม่ๆก็กำลังจะเกิดขึ้นกับ
ขอบคุณครับ
Mindset Mob อีกถูกต้องไหมครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวติดตาม
ทุกวันนี้ด้วยซ้ำ
ครับ
จนวันนี้เรามามีค่ายของพวกเราอยู่ด้วยกันทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าเรา มันคือสิ่งที่เรารักมันดนตรีมันคือสิ่งที่เรารักทุกคนเนี่ยดนตรีพาให้เรามาเจอกันเพราะฉะนั้น มันคือมันมาจากใจจริงๆเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันเราไม่หยุดที่จะพัฒนาตรงนี้แน่นอนเราจะทำมันต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมว่ามีศิลปินใหม่ๆแน่ๆครับ
มีศิลปินใหม่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายสไตล์แน่นอนนะครับให้ติดตามกันละกันสำหรับ Mindset Mob นะครับแล้ววันนี้นะครับ
มากๆนะฮะก็จะให้รวบสั้นให้เร็วที่สุดแล้วกันก็อันดับแรกขอบคุณพ่อแม่นะฮะที่เลี้ยงดูผมมาอย่างดีขอบคุณครอบครัวของผมนะฮะที่ทำให้ผมมีวันนี้นะครับทุกคนผมรักทุกคนนะ ขอบคุณภรรยาที่รักของผมนะฮะสนับสนุนกันมาตลอดไม่มีอยู่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกคนนะฮะทั้งในวงการและนอกวงการที่รักและสนับสนุน แฟนๆนะฮะตั้งแต่วันแรกที่อยู่กันมาตรงนี้ทุกคนยังอยู่ผมจำได้ทุกคนผมจำชื่อได้ทุกคนเพราะฉะนั้นผมขอบคุณมากๆที่ทำถึงมีวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกคนสปอนเซอร์ทุกคนที่สนับสนุนผมตรงนี้นะฮะและที่สำคัญขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
โอ้โหก็เรียกได้ว่าครบถ้วนเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนอกจากการเป็นค่ายเพลง